สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมาถากหญ้าออกจากไม้มงคลเนาะ ก็ไม่เชิงไม้มงคลหมดดอก ก็มีกระชายกับผักชีใบเลื่อยผักชีหูกระต่ายเนี่ย ผสมอยู่นำเนาะรกเหลือเกิน มันใกล้บ้านเนาะใช้เครื่องตัดหญ้าก็ค่อนข้างเสี่ยง เสี่ยงน้ำหินกระเด็นใส่บ้านใส่กระจก เพราะว่ากระเด็นใส่ไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วมันก็แตกไปแล้วกระจกบ้านก็ได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นหินเม็ดน้อยๆเนาะ โอ้ เนี่ยโอ้หก งูจะเข้ามาอยู่ตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย แม่ล่วงไปแล้ว เอาออกอึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นกระชายก็ชีหูกระต่าย อันนั้นเป็นไม้มงคล บอน แล้วก็ อะไรวะเขาเรียกอะไรเนาะ นางกวัก เออ เอ๊ะโดนแดดบ่ทำไมคือใบแหมๆปกติใบจะเขียวด้วย แดดจัดบ่อันนั้นพญานาคราชเนาะ พวกมรกตแล้วก็มีอะไรเศรษฐีคนใหม่รวยไม่เลิกจักอันไหนดอกอืจักอันไหนเป็นเศรษฐีคนใหม่จักอันไหนรวยไม่เลิกดอกเพราะว่าเอามาปลูกก็ไม่เห็นได้เป็นเศรษฐีคนใหม่จักทีนะ ก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนจะเป็นเศรษฐีคนใหม่อันไหนจะรวยไม่เลิก รวยก็ไม่รวยไม่เลิก <laughs> ถากออกอู้หกแท้ๆบรรยากาศมื้อนี้ก็ดีคักดีแน่ถากอ่าไก่ผักชีหูกระต่ายกลิ่นหอมหุ้ยเลย ต้มยำปลากระป๋องเนาะเสียบมันมีอยู่ตรงนี้บ่แถวนี้บ่เขาเคยมีอยู่แถวนี้เขาเคยเกิดน่ะ เดี๋ยวถากหญ้าออกก่อนเด้อทุกคนเด้ออือหือขึ้นฮอดยาขึ้นฮอดไอ้ต้นขิงกระชาย อันนี้ต้นขิงกระชายที่ ที่หัวไว้ใส่น้ำยาขนมจีนน่ะนะจะกินลงหัวได้บ่บูปลูกใส่กระถาง เดี๋ยวรอก่อนถ้าลงหัวไม่ได้ก็จะได้ย้ายไปลงดินแหละ เอาไว้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนก็ได้เนาะทุกคนเนาะปลูกไป ไม่ได้กินน้อยก็ได้กินมาก ไม่ได้กินมากก็ได้กินน้อย ไม่ได้กินเลยนะไม่มีดอกเป็นแต่ไม่เกิดเด้อจังไม่ได้กินเลย ถ้าเราดูแลน่ะ ยังไงก็ได้กินเนาะแต่จะได้กินมากคือกินน้อยกันแหละฟังเสียงหินไหมแคบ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  อืม พอแหละ อันนี้จะถอนออกบ่บุเดี๋ยวลองดูก่อน อืมเออถอนออกอยู่ เออนั่น ออกอยู่เด้ หกหก ไอ้ยานี่ขึ้นดีจริงๆได้ไม่ได้ให้ขึ้นก็ได้ ถอนออกน้ำกระถางเลย งามงามเลยไอ้ต้นอันนี้ เดี๋ยวพิจารณาก่อนว่า จะเอาปลูกออกนอกกระถางยังไงเพราะว่ากระถางน้อยเนาะ ต้องเอาดินมาใส่อีกใส่ล้อรถนี่ละมั้ง ใส่ล้อรถปลูกเลยล้อรถ เอาโทรศัพท์โดนฝนไหมเธอ ฝนตกได้นี่ทุกคนฝนลินถ้าโดนก็มาซนนี่ก็ได้นี่เข้ามานี่ มันชีเปียกมันชีไหลเข่า โทรศัพท์ ฝนลินหน่อยๆทุกคน อยากให้ตกแรงๆอะนะ ตกมาแรงๆโลด เห็นที่อื่นบอกตกแรงแรง ทั้งเนี่ยเรามืดมา ตกโชะเจ๊โจ๊ะเจ๊ไปมืดแล้วนี่ จักแม่นลม มืดก็ลมหุยหุยมายังก็หนาหนาวนี่ จะได้กินข้าวบ่ล่ะทุกคน เว้ย ข้าวก็จังหาต้นขนาดนี้มั้ง บอนงามก็งามใส่ปุ๋ยแล้วมีน้ำบอนไหนก็ไม่มีน้ำก็คลอด โอ้ยยาหกแท้ๆ ซับออกให้หมด คุณน่ะ เป็นแผ่นเป็นแผ่นเด้ จักดอกจักต้นดอกต่อยติ่งจักยาตุ๊กแก หลายแท้ๆ เดี๋ยวก่อนเด้อ เมีย <laughs> จะมาทางนี้แล้วเด้อบัดนี้ ขึ้นดีดีเด้อก็ต้นอ่าเขาเรียกต้นอะไรนะ เกลือต้นหมาน่ะนะ อยู่เสียละบัดนี้ แล้วก็ถอนกันเด้อ เออเนี่ย เนี่ยจะเริ่มหัด ต้นไม้มงคลแล้ว ไม่มาดูไม่ได้เลยเด้ เขาจะขึ้นหัด ต้นไม้หมดแล้วก็ไม่งามเลยค่ะนี่ โดนเครือหัดไว้แล้วนะ ต้นดอกต้อยติ่งก็มีแบบที่นี่ นี่ นี่ กองไว้ ไม่มีแดดก็กองไว้ก่อนเออ ว้าย ถ้าได้ทำแล้วก็วันหนึ่งก็จีวนอยู่แค่นี้เอง หอบ <laughs> แล้วก่อนเด้อ เอาอันนี้ออกก่อนเด้อ อย่าโอ้ไม่ใช่ เกลือต้นหมา เนี่ย เวลาขึ้นมาก็เกาะดีดีเด้ งามด้วยขึ้นเร็วด้วย ยาวแล้วแท้ๆเพิ่งจะดึงออกไปเมื่อ เมื่อไหร่เอง เมื่อไหร่เองก็จำไม่ได้ดอก อือฮึ อืม กลิ่นเหม็นหึงปะนี่ยังเอาไปเฮ็ดกินกันได้นะ <laughs> หงึดกันได้เนาะหงึดคนเอาไปเฮ็ดกินอะ <laughs> กินเครือต้นหมา อันนี้ก็จะเป็นดอกต้อยติ่งต้นต้อยติ่ง ดอกสีม่วงๆถ้าออกหลายๆอ่ะสวยอยู่ เป็นพุ่มเป็นโซนของเขาเนาะ หกแท้ๆ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยรอก่อน พรวนไว้เลยไม่พรวนไม่ได้อันนี้มันมีเบี้ยของ ต้นบานชื่นอยู่เนาะ เราจะเก็บไว้ก่อน พรวนเท่าที่อันที่ไหนที่พรวนได้ ก็พรวนไม่ได้มันต้องใช้เสียม จกพรวนไม่ได้หรอกมันใหญ่มันใหญ่กว่ากระถาง ซับไม่ได้เนาะ ถักอย่าออกก็แล้วกันซะนะ เนี่ยฝนลิ้นอย่างเงี้ยขึ้นดีดีเลย แล้วก็งามอีกแล้วเนี่ย วันนี้ว่างจาก เลี้ยงงัวปลูกผักก็ เอาเลาะบ้านจังหน่อยก่อน ว้ายกระเด็น ขี้โครน ขี้สี่ อ่า ดูต้นอันนี้แม่งามงาม พญานาคราชเนาะ เขามีสองสายพันธุ์เห็นเขาว่านะ <laughs> พันธุ์ใบดก ก็พันธุ์ไม่มีใบ หรือว่าอันนี้จะเป็นพันธุ์ไม่มีใบ หรือว่าไง แตกต่างกันกันได้ดูไหมนี่ อันนี้ ใบหลายหลายแล้วก็ออกมาก็มีใบโหลด อันนั้นออกมาไม่มีใบเนาะ อันนี้ค่อนข้างดกดกกว่ากันแต่ว่าใบก็ดกเนี่ย ดู แตกออก เต็มเลยข้างบนนะแต่อันนั้นไม่ค่อยออก อันเนี้ยเคยมีคนมาขโมย เอาไปเนาะหักหักยังไงไปเจ้าของก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ก็ไม่ได้เห็นหรอกนานมาเห็นเอ้ารอยใครหักไป หักออกไปแบบนี้เลยเขาเอาไปปลูกเนาะปลูกง่ายเนาะเขาก็เอาแบบนี้แบบนี้ไปจิ้มจิ้มใส่ ดูดูไปก็งามเด้อเนาะทุกคนเนาะไม่มีใบนี่ก็งามไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้แค่นี้เลยเนาะจ้าเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ อุ้ยหนาว